กลับสวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้พบกันหน้าเตาอีกแล้วนะคะวันนี้ took zaa จะพาทำเมนูเด็ดแสนอร่อยนะคะเป็นข้าวนะคะอยากจะกินอาหารจานเดียวค่ะเป็นผัดคะน้าหมูสามชั้นนะคะไข่ดาวราดข้าวนะคะ นี่นะคะเราก็มาดูพระเอกของเราก่อนนะคะพระเอกของเราก็คือคะน้าค่ะคะน้านี่ตุ๊กหั่นไว้แล้วนะคะแล้วก็เราจะต้องขูดเอาเปลือกที่แข็งๆที่ก้านคะน้าออกนะคะเพื่อที่จะให้กรอบนะคะแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะอันนี้สูตรนี้เราจะไม่ลวกนะคะเราจะผัดเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีหมูสไลด์นะคะซึ่งซื้อมาจากตลาดนะคะหมูสไลด์ล้างทำความสะอาดนะคะอันนี้นะคะในครกน้อยของตุ๊กนี่ก็คือจะมีกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูนะคะตำพอหยาบค่ะจากนั้นนะคะไข่นี่เราจะไว้ทำไข่ดาวคู่นะคะสิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือนะคะ น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอยนี้นะคะ อร่อยมากนะคะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับของเรานะคะและก็ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งเจตาเด็กสมบูรณ์ค่ะนะคะ ถ้าใครจะใส่น้ำตาลด้วยก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามา ทำไข่ดาวกันก่อนเลยค่ะ เป็นไงคะน่าทานไหมคะ ไข่ดาวเจียวไข่ดาว แล้วแต่คนชอบนะคะจะชอบกรอบชอบเอ่อไข่สุกไข่ไม่สุกนะคะ เลิศมากเลยนะคะ เป็นไข่ดาวแฝดคู่ อืม ปึ๊บ จะพลิกกลับ หรือถ้าใครชอบอย่างนี้ก็อย่างนี้ได้เลยนะคะแต่เราจะพลิกกลับค่ะ โอเค ว้าว โอ้โห เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ก็จะแบบว่าจะจะเป็นไข่ดาวแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นไข่ดาวแบบผู้ดีผู้ดี โอ้ย <laughs> สุดยอดเลยอะ โอเค เรียบร้อย พริกทอดครั้งที่สองนะคะ ตอนที่น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ไข่มันก็จะฟู กว่าตอนที่น้ำมันไม่ร้อนไข่ดาว <laughs> ได้เลยนะคะ ใครชอบแบบไหน กรอบมากกรอบน้อย นะคะ เมื่อเราดาวไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูสามชั้นลงไป คือหมูสามชั้นก็มีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เราต้องเจียวให้เขาเป็น หมูสามชั้นที่ แหมๆกรอบๆนิดหน่อย เริ่มหิวแล้วนะคะ เอาพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดด้วย ที่เราไม่มีคะน้าที่เราคั่วแค่นี้เราก็กินได้แล้วนะคะ น่ากินนะคะ เด็ดเลยอ่ะ ดูค่ะ สุด คั่วไปจน ให้กระเทียมหอมก่อนนะคะ <coughs> ฉุนดิ เด็ดฮะจานจ้ะ คั่วให้เขาแบบ น้ำมันออกมาก่อนนะคะ โอ้เด็ก หมูเริ่มแผ่มๆแล้วเราก็ใส่ผักลงไป นะ ใส่น้ำล้างครกลงไปนิดนึง เพื่อมีน้ำราดข้าวบ้าง ต้องผัดให้คะน้าสุกนิดนึงนะคะไม่งั้นมันจะไม่อร่อย จากนั้น เราจะใส่ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะกะเอา หอมน่าทานมาก นี่เป็นจาน น้องชายน่าจะใกล้กลับมาแล้วแหละ ผัดไว้รอน้องค่ะ อืมนะเข้มข้นนะเพื่อน น่ากินมากๆเลย อืม ใส่น้ำตาลตัดเค็มนิดนึง ค่ะก็จะราดข้าว ฟึบ แล้วก็จะเอาไข่ดาว โปะลงไป อุ้ย มิส ฟึบ ฟึบ ฝ่า น่ากินมากเลยค่ะ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟค่ะ